ที่นี่คือโรงเรียนกุฉินารายณ์โรงเรียนที่มีกิจกรรมมากมาย มีความหลากหลาย มีความเท่าเทียม ความก้าวหน้า มีเทคโนโลยีใหม่ๆ พร้อมให้กับเด็กรุ่นใหม่เข้ามาศึกษา มีอัตลักษณ์ที่ว่าว่ายสวย กีฬาเด่น เน้นวินัยใฝ่เรียนรู้
โห แล้วมีที่เรียนแบบไหนอีกเหรอครับเนี่ย
อยากรู้เหรอ ไปดูกัน
พี่ครับ ห้องนี้คือห้องอะไรเหรอครับ
ห้องนี้คือห้อง EC หรือ Excellent Classroom
แล้วมันเรียนเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
ห้องนี้จะเน้นวิทย์คณิตมากกว่าห้องอื่นๆทั่วไป อยากรู้ไหมว่ามีอะไรอีกบ้าง
อยากรู้ครับ
เดี๋ยวพี่พาไปดู
Excellent Classroom จะเน้นให้นักเรียนได้เรียนภายในห้องเรียนให้ครบจบ ไม่ต้องคอยปวดหัวหลังเลิกเรียน ยังมีการสอนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอีกมากมาย
ขอกระซิบว่าห้องเรามีวิชาแลบด้วยนะปะปะเดี๋ยวพาไปดู
และห้องเรียนพิเศษ EC ยังมีแลบเคมี ชีวะ ฟิสิกส์ ทั้งนี้ห้องเรียนพิเศษ EC ของเราได้มีกิจกรรมหรือโครงการให้ไปค่ายภายนอกโรงเรียน และยังได้ทำแลบตามมหาวิทยาลัยต่างๆ เพื่อที่จะได้หาความรู้ที่หลากหลาย และสร้างแรงบันดาลใจอีกด้วยค่ะ
โหพี่แล้วมีห้องอื่นอีกไหมครับ
มีสิ
เอ้า เฮ้ยพี่ไปก่อนพี่
Hello 你好
こんにちは
สวัสดี
ครับ พวกเราห้องเรียนพิเศษ FC หรือ Foreign Language Classroom ครับ
โห แล้วพี่เรียนเกี่ยวกับอะไรกันบ้างเหรอครับ
สำหรับห้องเรียนพิเศษ FC หรือ Foreign Language Classroom เป็นห้องเรียนที่เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาต่างประเทศ โดยมีหลักสูตรอยู่ 3 หลักสูตร นั่นคือ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น ส่วนหลักสูตรแต่ละภาษาทางห้องเรียนของเราได้ให้นักเรียนกล้าพูด กล้าแสดงออก และยังมีกิจกรรมมากมายที่นักเรียนสามารถเข้าร่วม และเรียนรู้โดยมีเจ้าของภาษาให้ความรู้ครับ
โหพี่นักกีฬาเยอะจังเลย แล้วที่ว่ากีฬาเด่นนะเป็นไงเหรอ
อยากรู้เหรอ ถามพี่คนนู้นดูสิ
พี่ครับ ที่ว่ากีฬาเด่นเป็นไงเหรอครับ
อ๋อ โรงเรียนของเรานะครับ มีห้องเรียนพิเศษ SC หรือ Sport Classroom ซึ่งเป็นห้องเรียนกีฬานะครับ โรงเรียนของเราส่งเสริมและสนับสนุนกีฬาหลากหลายประเภท ไปดูกันเลย
โหพี่ มีห้องเรียนให้เลือกเยอะแบบนี้แล้วมีกิจกรรมแบบไหนให้เลือกอีกบ้างครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ โรงเรียนกุฉินารายณ์ของเรามีห้องเรียนให้เลือกหลากหลาย แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้เลือกมากมาย ตามความถนัดของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรกันบ้างนั้น ไปชมกันได้เลย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าหากไม่มี
ดร.อานนท์ นนทวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนกุฉินารายณ์ นายไกรวร แสงชมพู รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายยรวี วุฒิสาร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและแผน นายวิรยุทธ์ จันสด รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายจามิกร ณ กาฬสินธุ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ